ทำความรู้จัก จักรพันธ์ พรใส ปีกตัวจี๊ดดีกรีไม่ธรรมดา กัปตันทีมเกษตรศาสตร์ เอฟซี กลายเป็นที่จับตามองมากขึ้นสำหรับ นาคามรกต เกษตรศาสตร์ เอฟซี สโมสร ในศึกไทยลีก 2 ที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งจนมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้น โดยนับตั้งแต่ที่โตโน่ภาคินนักร้อง และนักแสดงเข้ามารับงานในตำแหน่งประธานสโมสร เกษตรศาสตร์ เอฟซี ผลงานของทีมก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งในเรื่องของฐานแฟนบอลและผลงานในสนาม ซึ่งหนึ่งในกำลังสำคัญที่ทำให้ นาคามรกตกลับมามีลุ้นเลื่อนชั้นในช่วงโค้งสุดท้ายก็คือ เจ้าบอล จักรพันธ์ พรใสดาวเตะประสบการณ์สูงวัย 38 ปีที่รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม สำหรับจักรพันธ์ พรใสมีดีกรีไม่ธรรมดาเคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทย ในยุคที่วินฟรีดเชเฟอร์กุนซือชาวเยอรมนีคุมทีมเมื่อปี 2544 รวม ทั้งยังเคยลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างเมืองทองยูไนเต็ด บางกอกกลาส แบงคอกยูไนเต็ด และราชบุรี มิตรผล นอกจากนี้ยังถือเป็นแข้งสู้ชีวิตรายหนึ่งในวงการลูกหนังไทย หลังเคยได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นเอ็นยึดเข่าด้านในขาดต้องพักยาว 6 เดือนอย่างไรก็ตาม เจ้าตัวไม่ท้อและกลับมาเรียกความฟิตก่อนคืนสนามได้อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน